เก็บมาจากสวนสดๆเลยนี่ค่ะ มีสีเหลืองแล้วก็มีสีอ่า นี่ค่ะ สีออก ม่วงม่วงไหมคะทุกคน สีม่วงหรือสีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะสองสีแบบนี้เลยนะคะ แซ่บๆเลยกับพริกเกลือนะทุกคนแต่ว่านี่จะเหยาะน้ำปลาเนาะ น้ำปลาลงไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงเนาะ ใส่พริกป่นไหมใส่อะไรเลยนะ ก็จะมีรส อ่า ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ทุกคนเปรี้ยวๆหวานๆเลยทุกคนนะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะทุกคน ควานเอาข้างในเนื้อข้างในของ สวรสออกมานะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปทานต่อนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบนะทุกคน อืม แซ่บมาก เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างใน อืม แซ่บ จะใส่พริกป่น ขอบคุณที่รับชมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปทานต่อนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เอาไว้ทานได้นะคะ ทุกคน สวรสนี่เก็บไว้ได้นานนะทุกคนถึงแม้ว่าเปลือกเขาจะออกอ่าเขาเรียกอะไรนะ จะไม่ไม่ไม่ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมากินผลไม้แซ่บๆอร่อยๆด้วยกันนะคะ ทุกคนน้ำผลไม้ได้นะทุกคนบางคนก็ชอบทำเป็นน้ำผลไม้ ทานกับพริกเกลือนะทุกคนแต่ว่านี่จะเหยาะน้ำปลาเนาะ น้ำปลาลงไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงเนาะ ใส่พริกป่นไหม ทานสวรสอร่อยอร่อยด้วยกันทุกคน อืม สดแบบนี้นะคะแต่เปลือกเขาจะ ไม่นี่แล้วนะคะก็สามารถเก็บไว้ได้นะยังยังข้างในยังยังทานได้นะทุกคนยังทานได้เพราะว่า อ่าข้างนอกแค่ได้นะแต่นี่ วันนี้ไม่ใส่ไม่ใส่พริกป่นนะคะ แต่เพื่อนๆชอบแบบพริกเกลือก็ได้ค่ะพริกพริกเกลือแล้วก็เอามาโรยอย่างเงี้ย ก็ได้นะแต่นี่ วันนี้ไม่ใส่ไม่ใส่พริกป่นนะคะ แต่เพื่อนๆชอบแบบพริกเกลือก็ได้ค่ะพริกพริกเกลือแล้วก็เอามาโรยอย่างเงี้ย ก็ได้นะแต่นี่ วันนี้ไม่ใส่ไม่ใส่พริกป่นนะคะ แต่เพื่อนๆชอบแบบพริกเกลือก็ได้ค่ะพริกพริกเกลือแล้วก็เอามาโรยอย่างเงี้ย ก็ อืม พอดีเลย น้ำปลานิดน้ำตาลหน่อยนึง อร่อยมาก เหลืองจะหอมกว่า หอมมากทุกคน มาน้ำผลไม้ได้นะทุกคนบางคนก็ชอบทำเป็นน้ำผลไม้ เอาไว้ทานได้นะคะทุกคน เสาวรสนี่เก็บไว้ได้นานนะทุกคนถึงแม้ว่าเปลือกเขาจะออกอ่าเขาเรียกอะไรนะ จะไม่ไม่ไม่ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนเดี๋ยวไปทานต่อนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เอาไว้ทานได้นะคะทุกคน เสาวรสนี่เก็บไว้ได้นานนะทุกคนถึงแม้ว่าเปลือกเขาจะออกอ่าเขาเรียกอะไรนะ จะไม่ไม่ไม่หอมหอมทุกคน หอมมากๆนี่คือยังไม่ได้อ่าได้นะแต่นี่ วันนี้ไม่ใส่ไม่ใส่พริกป่นนะคะ แต่เพื่อนๆชอบแบบพริกเกลือก็ได้ค่ะพริกพริกเกลือแล้วก็เอามาโรยอย่างเงี้ย ก็ แซ่บมาก ดีมีประโยชน์ เปรี้ยวๆหวานๆ น้ำผลไม้ได้นะทุกคนบางคนก็ชอบทำเป็นน้ำผลไม้ อืม แซ่บ จะใส่พริกป่น อืมทุกคน ว้าวมากเลย สีเหลืองจะมีความหอมหอมกว่าสีเอ่อ สีนี้เนาะ ใส่อะไรเลยนะ ก็จะมีรส อ่า ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะทุกคนเปรี้ยวๆหวานๆนี่เลยค่ะวันนี้ได้เสาวรสค่ะทุกคน เสาวรสแซ่บๆเก็บมาจากสวนสดๆเลยนี่ค่ะมีสีเหลืองแล้วก็มีสีอ่า นี่เลยค่ะวันนี้ได้เสาวรสค่ะทุกคน เสาวรสแซ่บๆเก็บมาจากสวนสดๆเลยนี่ค่ะมีสีเหลืองแล้วก็มีสีอ่าทานกับพริกเกลือนะทุกคนแต่ว่านี่จะเหยาะน้ำปลาเนาะ น้ำปลาลงไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงเนาะ ใส่พริกป่นไหม สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมากินผลไม้แซ่บๆอร่อยๆด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคนเดี๋ยวไปทานต่อนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ อืม แซ่บ จะใส่พริกป่นก็จะอร่อยไปอีกแบบนะทุกคน อืม แซ่บมาก เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างใน อืม พอดีเลย น้ำปลานิดน้ำตาลหน่อยนึง อร่อยมาก หอมทุกคน หอมมากๆนี่คือยังไม่ได้ น้ำผลไม้ได้นะทุกคนบางคนก็ชอบทำเป็นน้ำผลไม้ สดแบบนี้นะคะแต่เปลือกเขาจะ ไม่นี่แล้วนะคะก็สามารถเก็บไว้ได้นะยังยังข้างในยังยังทานได้นะทุกคนยังทานได้เพราะว่า อ่าข้างนอกแค่สดแบบนี้นะคะแต่เปลือกเขาจะ ไม่นี่แล้วนะคะก็สามารถเก็บไว้ได้นะยังยังข้างในยังยังทานได้นะทุกคนยังทานได้เพราะว่า อ่าข้างนอกแค่เหลืองจะหอมกว่า หอมมากทุกคน มาอืม แซ่บ จะใส่พริกป่นเหลืองจะหอมกว่า หอมมากทุกคน มาสดแบบนี้นะคะแต่เปลือกเขาจะ ไม่นี่แล้วนะคะก็สามารถเก็บไว้ได้นะยังยังข้างในยังยังทานได้นะทุกคนยังทานได้เพราะว่า อ่าข้างนอกแค่เหลืองจะหอมกว่า หอมมากทุกคน มา นี่ค่ะสีออก ม่วงม่วงไหมคะทุกคน สีม่วงหรือสีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะสองสีแบบนี้เลยนะคะ แซ่บๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมากินผลไม้แซ่บๆอร่อยๆด้วยกันนะคะทุกคนทานกับพริกเกลือนะทุกคนแต่ว่านี่จะเหยาะน้ำปลาเนาะ น้ำปลาลงไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงเนาะ ใส่พริกป่นมาสดแบบนี้นะคะแต่เปลือกเขาจะ ไม่นี่แล้วนะคะก็สามารถเก็บไว้ได้นะยังยังข้างในยังยังทานได้นะทุกคนยังทานได้เพราะว่า อ่าข้างนอกแค่เอาไว้ทานได้นะคะทุกคน สับปะรดนี่เก็บไว้ได้นานนะทุกคนถึงแม้ว่าเปลือกเขาจะออกอ่าเขาเรียกอะไรนะ จะไม่ไม่ไม่สวยทุกคนนะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะทุกคน ควานเอาข้างในเนื้อข้างในของ สับปะรดออกมานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้จะเติม เติมอะไรนะ เติมน้ำปลาเนาะ บางคนก็จะชอบทาน สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมากินผลไม้แซ่บๆอร่อยๆด้วยกันนะคะทุกคนหอมทุกคน หอมมากๆนี่คือยังไม่ได้อ่า แซ่บ จะใส่พริกป่นเหลืองจะหอมกว่า หอมมากทุกคน มา อืมทุกคน ว้าวมากเลย สีเหลืองจะมีความหอมหอมกว่าสีเออ สีนี้เนาะ อืม พอดีเลย น้ำปลานิดน้ำตาลหน่อยนึง อร่อยมาก ทุกคนไม่ใส่เนาะไม่เอาดีกว่าเนาะพริกป่น อ่าแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะนะคะ สับปะรดเนี่ยสามารถอ่าเอาไปทำแค่แค่ผิวเขาจะไม่สวยเฉยๆนะคะแต่ว่าข้างในเขายังดีอยู่นะคะ มาทานกันเลยทุกคน แซ่บๆด้วยกันมาเร็ว อืมทุกคน ว้าวมากเลย สีเหลืองจะมีความหอมหอมกว่าสีเออ สีนี้เนาะ นี่ค่ะสีออก ม่วงม่วงไหมคะทุกคน สีม่วงหรือสีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะสองสีแบบนี้เลยนะคะ แซ่บๆเลยทานกับพริกเกลือนะทุกคนแต่ว่านี่จะเหยาะน้ำปลาเนาะ น้ำปลาลงไปนิดนึงแล้วก็เติมน้ำตาลนิดนึงเนาะ ใส่พริกป่นไหม สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมากินผลไม้แซ่บๆ อร่อยๆด้วยกันนะคะทุกคนสีเหลืองจะหอมกว่า หอมมากทุกคน มา ทานเสาวรสอร่อยๆด้วยกันทุกคน อืม